กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อาครับช่วงนี้กับเวลาสายๆนะครับของวันที่ สิบหก นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้อนี้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับรู้กันดี ครับเป็นวันที่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะมีความโชคดีนะครับ กับแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก ครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ้าวคุณพ่อศรีเทพนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางขับมาแบบด่วนๆด่วนจีไปสนีจ้าเลยนะครับ อ่าเสาร์วันหวยออกนะครับ อ่าส่งมาแล้วจะบ่เอาฝาก เอฟ ซี เป็นไปบ่ได้นะครับต้องเอาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน นะครับทางแอดวิไลเบิ่งตัวเลขแนวทางแล้วนะครับ กะน่าติดตามนะครับส่งมาแบบด่วนๆแล้วก็ฟันไปที่ล่างล่างนี่ฟันไปเม็ดเดียวเลยนะครับเม็ดเดียว อาจจะเป็นตัวใดนั่นนะครับเรามาติดตามกัน อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ อ่าครับส่งมาแบบด่วนๆทางแอดวิไลก็เอาฝากแบบด่วนๆคือกันนะครับ อ่าเป็นตัวใดนั่นครับเรามาติดตามกัน สำหรับตัวเลขแนวทางเช้าวันหวยออก กับแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ มาเบิ่งกัน อ่าครับเรามาติดตามมาเบิ่งกันนะครับสรุปแบบด่วนๆส่งมาแบบด่วนๆนะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ อ่ะคุณพ่อคุณแม่นะครับเขียนตามกันเลยนะครับบอกพูดพร่ำทำเพลงนะครับ อ่ะ เน้นมาแล้วนะครับคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ อ่ะชุดสามตัวครับมีแค่สองชุดนะครับ อ่ามีแค่สองชุดก็คือ ชุดแรกนะครับ หก เจ็ด เก้า ชุดที่สองครับ เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เจ็ดเก้าสาม เจ็ด เก้า สามครับ แล้วก็ชุดสองตัวครับ มี สามคู่นะครับ หนึ่งเก้าครับ สองเก้า สี่เก้า อ่าครับ คุณพ่อนะครับบอกว่า อ่าสุดสามตัวนี้ อ่าเน้นๆเลยนะครับ ทั้งสองคู่ แล้วก็สุดสองตัวครับ อันนี้เป็นบนล่างเด้อครับ เอฟ ซี หนึ่งเก้าครับแล้วก็สองเก้า สี่เก้านี่คือตัวร่องนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นแนวทางบนล่างนะครับ อ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ อ่าบอลอ อ่า บนล่างนะครับ บนล่าง ล่างอย่างเดียวครับ อ่ามีเม็ดเดียว อ่าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ ยังแคปหน้าจอเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะเขียน ล่างฟันที่ ฟันมาที่ ล่าง เม็ดเดียว เม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวคือ สี่ห้าครับ สี่ห้าเม็ดเดียวสำหรับล่างนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี เม็ดเดียวคือ สี่ห้านะครับ อ่า เดี๋ยวทางแอดวิไลปรับมุมกล้องทำไม อ่านี่ครับ ชัดเจนนะครับ นะครับ อ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดี นะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าแนวทาง สุดข้างบนนี่นะครับเป็นบนล่างนะครับตัวนี้เป็นบนล่างนะครับอันนี้เป็นล่างอย่างเดียวคือล่างเม็ดเดียวคือสี่ห้า อ่า คุณพ่อส่งมาให้แบบด่วนๆนะครับทางแอดวิไลก็เอามาฝากกัน อ่าเผื่อมีโชคมีลาภนะครับ ส่งมาเมื่อกี้นี่นะครับทางแอดวิไลรีบ มาทำคลิปนะครับเอามาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเลย สุดสามตัวครับหกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสาม สุดสองตัวครับหนึ่งเก้าสองเก้านี่เน้นๆเลยนะครับหนึ่งเก้าสองเก้า สี่เก้านี่เป็นตัวร่องนะครับ แนวทางชุดข้างบนนี่จะเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างเด้อครับ อ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับเป็นบนล่างนะครับอ่าเป็นบนล่าง ล่างเม็ดเดียวนะครับคือข้างล่างครับล่างเม็ดเดียวคือ สี่ห้า นะครับสี่ห้า ล่างเม็ดเดียวนะครับ อาจจะได้ก็ติดตามกันนะครับมักชอบ แคปหน้าจอพิจารณาครับ บ่มักปล่อยผ่าน ครับทางสองนำเสนอเป็นแนวทางครับเอามาฝากมาตอนกัน สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อศีเทพ เฉาวันหวยออกนะครับ อาขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางช่อง ให้ทางแอดวิไลนะครับ ได้มีกำลังแรงใจหาคลิปแนวทางครับมาฝากมาตอนกัน บรรยากาศมือนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ มีแดดบ้างมีครึ้มบ้างนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับบ่รู้ว่าจะตกบ่ แล้วก็มีลมปล่อยๆผิวๆมานะครับ อ่าเดี๋ยว ครึ้มเดี๋ยวแดดนะครับ อ่าช่วงบ่ายๆนี่ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ ได้มีโชคมีลาภกันโศกๆมันๆกันสุขุสุขคนเด้อครับอ่า ให้ได้เฮนับกัน เรื่องของตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ได้มีเฮกัน สุขๆมันๆสู่ขู่สุคนไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ